ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับอ่าต่อไปเป็นคลิปที่สอง อ่าต่อจากเมื่อคลิปแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับผมที่ผมได้แนะนำเกี่ยวกับ อ่าเทคนิคการเล่นซึงเบื้องต้นนะฮะการดีดซึงเบื้องต้นนะฮะว่า อ่าก่อนที่จะเล่นซึงน่ะเรามาฝึกอ่าในจังหวะการดีดก่อน อ่าที่ผมได้บอกไปว่ามีจังหวะแบบดีดแบบซับแบบรัวแบบพัด อ่าแบบดีดบิดลงอย่างเดียวนะฮะดีดแบบรัวแบบพัด นะฮะบีดแบบซับคือแบบลงธรรมดาเนี่ย นะฮะแบบรัว แบบพัด อ่าที่ผมได้บอกคลิปแรกว่าแล้วประโยชน์ของมันล่ะ ฮะในการเล่น นะครับ ก็หมายความว่า อ่าเพลงบางเพลงตีเพลงตีเฮาเล่นน่ะเล่นบรรเลงนะฮะ มันจะมีทั้งแบบดีดซับ ดีดรัวดีดพัดผสมผสานกันไป นะครับผม อ่า อ่าอย่างสมมุติว่าเพลงล่องแม่ปิง นะฮะสไตล์การเล่นของผมล่องแม่ปิงเนี่ยเขาจะสังเกตเนื้อเพลงดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยเฮ้อท่านฝึกฮ้องเพลงให้ได้ให้ก่อน ล่องแม่ปิงเนี่ยถ้าถ้าถ้าวิเคราะห์บ่ผิดแล้วมันจะอยู่ในกลุ่มของเรื่องของนิราศการล่องแพ ท่านท่านสังเกตเรื่องอากัปกิริยาการล่องแพแม่ปิง เฮาล่องแพเนี่ยเฮาเฮาอยู่บนแพเฮาล่องแพเนี่ย ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยนะดอกเอื้องสามปอยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดินเนี่ย ขอโทษที่ถ้าอ่านห้องเนื้อเพลงผิดนะครับผม คือเฮาล่องไปเฮาชมเฮาชมเฮาล่องแพไปเฮาชมวิวข้าง ข้างอันริมน้ำแม่น้ำแม่ปิงไปแล้วเห็นดอกบัวตองเห็นหยัง ล่องชมไปหยังไปนะครับผมอ่าเพราะนั้นการล่องแพเนี่ยมันจะเข้าอาการกับกิริยากับการดีดซับน่าจะมีรั้วเป็นบางจังหวะมีพัดเป็นบางจังหวะนะครับผมแต่ส่วนมากจะเน้นในเรื่องของการดีดซับถ้าเขาล่องแพล่องแบบแพนี่มันต้องล่องแบบช้าๆเหมือนครับถ้าล่องเร็วปุ๊บเนี่ยแพพลิกคว่ำแน่นอน แม่นครับเนี่ย เนี่ยฮะ ซอน นะฮะ ซอนซอนซอน นะฮะเขาเขาบ่ต้องเขาบอกอ่านว่าโน้ตละนะฮะเขาเขาบอกอ่านโน้ตละครับเพราะว่ามันจะยากไปเขาใจคำว่าน้อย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 เนี่ยรัวละนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ยท่านจะเห็นไหมฮะ ประโยชน์ของการดีดฝึกดีดเบื้องต้นแบบสามอย่างที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นที่คลิปแรกเนี่ยฮะเนี่ยมันจะมีทั้งซับ ทั้งรั้ว เนี่ยนะฮะ ประโยชน์ที่มาใจถ้าท่านบ่ฝึก แบบนั้นมาก่อนจู่ๆท่านมาเล่นแบบ แพ้ล่ม เพราะนั่นต้นเพลงที่เป็นอ่าอ่าคุณครูที่เป็นแต่งมาแล้วเนี่ย น่าจะเป็นของคุณครูจรัญมโนเพชรนะฮะเปิ่นแต่งมาเปิ่นนั้นเรียบเรียงทำนองมาแล้วเนี่ย เปิ่นคงจะฮู้เรื่องของบริบทของเพลงเพลงนั้นว่าเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนการลงแพ้ นะฮะผมอาจจะใช้คำพูดที่บ่บ่ถนัดบ่คล่องเพราะว่าเป็นการอัดคลิปสดแบบด่วนนะครับเนี่ยฮะประโยชน์ของการเล่นนะฮะเนี่ย รั้วเนี่ยซับเนี่ย เนี่ยดิดแบบพัดแล้วเนี่ย อืม เนี่ยส่วนส่วนเทคนิคที่เขาเล่นการใช้นิ้วเทคนิคเนี่ยนั่นไปหาประสบการณ์เอาไปดูที่ครูเก่งๆเปิ่นเล่นนะฮะอย่างพ่อครูแม่ครูที่เปิ่นเล่นนั้น อ่าวงสะล้อซอซึ้งหรืออ่าคณะจังซอ ฮะล่าสุดปัจจุบันก็ คือครูแอดที่เชียงใหม่อันนั้นท่านเก่งมากนะฮะไอ้ตรงนั้นท่านต้องไปหาประสบการณ์เองท่านต้องไปหาท่านเอง ครูเพลงต่างๆวงสลอซอซึ้งต่างๆวงจังซอหรือครูแอดณปัจจุบันนี่ถ้าไปกับครูแอด นะครับผมที่ท่านท่านที่เก่งมากซึ่งผมได้พบท่านแล้วนะฮะท่านจะเก่งนะฮะเทคนิคของท่านของท่านคือท่านมีประสบการณ์ท่านมีพรสวรรค์อันนั้นต้องไปหาท่านไปหาครูเพลงนะฮะ เพื่อที่จะได้เล่นเพลงแต่ละเพลงเป็นว่าเทคนิคจะได้อย่างจะได้ไปเสริมจะได้นะฮะนั่นก็ต้องไปหาประสบการณ์จากคุณครูเหล่านั้นนะครับผม อ่าส่วนดีดพัดอีกเพลงหนึ่งนะฮะที่มีประโยชน์ดีดพัดนะฮะอย่างเช่นเกตเพลงไอ เพลงปั่นฝ้าย นะต้นเพลงคือปั่นฝ้าย แต่เอามาเล่นเพลงฮานี่บ่เฮ้ยของคุณครูจรัญมโนเพชรนะฮะคำว่าปั่นฝ้ายเนี่ยท่านสังเกตดูดีๆเนี่ย มันเป็นห้องตะกุก ตะกุกกีหรือว่าไงจำไม่ได้นะฮะที่มันสำหรับปั่นไฟเนี่ยฮะปั่นไฟ เขาสังเกตดูอาการการปั่นไฟมันเป็นตอนยอน ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนปั่นถ้าปั่นไฟเร็วล่ะ ไม่ได้ไฟปุ๊บแน่นอนค่อยปั่น กับกริยาปั่นเพราะนั้นมันก็มาเข้าเพลงตีเหลืองเพลงปั่นไฟเนี่ยสังเกตดู เนี่ยเพลงนี้จะเน้นว่าเป็นการดีดขึ้นดีดลงดีดพัด นะฮะประโยชน์ ประโยชน์ของการดีดฝึกเบื้องต้นเนี่ย เนี่ยครับผม ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนเนี่ยครับโอ้แมงวีก็กวนได้เนาะเนี่ย แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินฮักสาวเหลือเกินผู้สาวเพิ่นก็บอกว่าไปหาเงินเฮียก่อน นอนตะตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน นะฮะ คร่าวๆแบบนี้นะฮะ สาวสาวอายไอ้คนจะจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอายผู้สาวเพิ่นก็บอกว่าไปหาเงินเฮียก่อน ตอนย้อนตะตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน เนี่ยครับ อันนี้อาจจะบ่ได้ฝึกซ้อมเหมือนอาจจะลืมๆหลุดๆไปบ้างนะครับประโยชน์ของการดีด ที่ผมแนะนำเบื้องต้นสามอย่าง นะประโยชน์ของการการฝึกดีดเบื้องต้นแบบสามอย่างแบบซับแบบดีดลงแบบรั้วแบบพัดขึ้นลงพื้นลงนะฮะท่านก็จะมาเล่นเรานี่ได้และลึกไปกว่านั้นท่านจะเล่นเพลงพวกตั้งเจียงใหม่จะปุ๊เพลงดาดเพลงนั่นนะซึ่งต้องไปหา ครูเพลงอย่างครูแอดเนี่ยฮะอย่างครูเพลงอย่างวงซอลอซอซึ้งเพลงเงินเพลงซอลองนานเพลงเอ้ยเพลงอย่างก็ไอ้วง อ่า ปอกครูแม่ครูที่เป็นนั้นเล่น อ่าซอเนี่ยเล่นจังซอเนี่ยปอกครูแม่ครูที่เป็นดีดอ่าในสลอซอซึ้งที่อันวงจังซอเนี่ยเขาต้องไปหานะเขาจะ เขาจะหู้เพลงนักขึ้นนะฮะ อย่างเพลงบางเพลงเนี่ยอ่ามันจะมีผสมผสานในเรื่องของการดีดซับดีดขึ้นดีดลงดีดอย่างผสมปนเป๊กันไปเนี่ยมันจะได้อรรถรสมันจะม่วน นะฮะมันจะม่วน นะฮะมันจะม่วนมากเลยต้องแต่ด้านนั้นต้องไปหาที่ครูเพลงที่เป็นเก่งๆ ที่เป็นสามารถสอนในเรื่องของการดีดมาเล่นเพลงอย่างพวกเพลงตั้งเจียงใหม่เพลงซอเจียงใหม่นะฮะเพลงหล่องนานเพลงอ่าปีจุ่มเนี่ยถ้าเขาดีดมันนี้ได้ป๊บหมู่นั้นเขาก็จะได้แต่ผมก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่า โดยอาชีพนะครับผมบ่มีเวลาไปเล่นขนาดนั้นแต่ว่าพอเล่นที่มันเล่นได้ ได้ได้แก้ง่อมได้แก้คลายเครียดในจากหน้าที่การงานบรรเลงม่วนๆไปเท่านั้นแต่ก็มีหลักเบื้องต้นในการดีดนะฮะเบื้องต้นก่อนซึ่งผมเห็นหลายท่านนะฮะ ซึ่งเห็นหลายท่านยังไม่ได้เริ่ม พื้นฐานอย่างที่ผมแนะนำมาเนี่ยจู่ๆท่านไปฝึกเล่นเลยเนี่ยก็เห็นการไล่นิ้วไล่เม็ดไล่อย่างมันจะติดๆคัดๆบางคนนี่เก่งจริงนะเห็นเก่งจริงเล่นเพลงเล่นอย่างเก่งแต่ว่าผมดูแล้วว่าเออการการการดีดนิ้วของเขาการไล่นิ้วของเขาเนี่ยมันยังคัดๆเกินๆอยู่นะฮะ แต่เราต้องต้องรู้จักเบื้องต้นแบบที่ผมแนะนำยี่ก่อน นะครับผมเขาเขาจะได้มันจะมีประโยชน์นะฮะประโยชน์เพราะเป็นเป็นเบสิกมันจะมีประโยชน์ต่อไปนะฮะ นะฮะ ผมเดี๋ยวนะฮะ อันนี้เป็นห้องซึ้งลูกสามนะฮะ เนี่ย เนี่ยซึ้งลูกสามเนี่ย นะฮะซึ้งลูกสาม ก็คลิปที่สองนี่ ก็ขอแนะนำเท่านี้ก่อน นะฮะแนะนำเรื่องของการดีดเบื้องต้นเพราะเวลากับสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ สิบเอ็ดนาทีแล้วก็ถือว่าเยอะละนะฮะผม ก็ ก็หวังไว้ว่าท่านคงเป็นประโยชน์ไม่มากนักก็น้อยนะฮะสำหรับท่านที่มีความสนใจในเรื่องของการเล่นสะล้อซอซึ้งเล่นซึ้งนะฮะก็คิดว่าคงไปเป็นประโยชน์ได้เรื่องการฝึกฝึกซ้อม ฝึกเล่นเบื้องต้นนะฮะของการเล่นซึ้ง นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม รับชมและรับฟังนะฮะหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณครับผม